นี่ครับพี่น้อง เอาลงมาแล้วครับ อุ้ย หมานครับพี่น้องจ้ะ โอ้ ฮังใหญ่ครับพี่น้อง มึงเอาบ่ได้ โอ้ ฮังโคตรจัมโบ้เลยครับพี่น้อง มึง โอ้ย แม่จ้ะ ฮังนี้ใหญ่แฮงครับพี่น้อง คุ้มแฮง เป็นกิโลครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวบ่าวน้อยเอาให้เบิ่ง
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยก็สิพาพี่น้องมาเข้าป่าครับพี่น้อง ก็มาหาแหย่ไข่มดแดงครับพี่น้อง บ่ได้มาหาเห็ด พอดีบ่าวน้อยมาหาเห็ด บ่าวน้อยมาเห็นฮังมดแดงครับพี่น้อง ก็เลยว่าเห็ดช่วงนี้ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เพราะว่าเห็ดเบิดแล้วครับพี่น้อง เบิดซ้ำนะครับพี่น้อง บ่าวน้อยเลยว่าสิพามาแหย่ไข่มดแดงครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC สู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามาชมช่องบ่าวน้อยครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ทั้งบ่แม่น FC ก็ขอขอบคุณครับพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องบ่าวน้อยครับ ไปครับ ช่วงสุดท้ายแล้วครับ แหย่ไข่มดแดงนี่สิมีให้ได้แหย่อีกบ่ครับ ไป เอาละครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่บ่าวน้อยสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ว่าฮังเพิ่นสูงส่ำใดครับนี่ครับ บ่าวน้อยกำลังเอากล้องผูกใส่ไม้สาวขึ้นไปเลยครับพี่น้องนี่ ภาพอาจจะสั่นแหน่เด้อครับพี่น้อง ไปครับ นี่ครับ มุมสูงครับพี่น้อง สูงแฮง นี่ครับ ฮังเพิ่นก็เฮ็ดสูงสูงครับพี่น้องนี่ ไหนล่ะ ฮอดแล้วครับ นี่ครับ ฮังใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่ แต่ว่าในกล้องอาจจะบ่ใหญ่เนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ บรรยากาศมุมสูงครับนี่ บ่าวน้อยเอาขึ้นมา ภาพอาจจะสั่นแหน่เนาะครับ นี่ ก็ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เพราะว่าเป็นฮังเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยสิทำการลงไปเปลี่ยนเป็นไม้แหย่ครับพี่น้อง นี่ครับ วิวสูงๆ ครับ
ครับพี่น้อง แหย่เบิ่ง อันนี้ก็คือว่าพูดทางสูง โอ้ กัดเร็วแต่เนาะ โอ้ กัด นี่ครับพี่น้อง เอาลงมาแล้วครับ เบิ่ง อุ้ย หมานครับ ครับพี่น้องจ้ะ โอ้ ฮังใหญ่ครับพี่น้อง เอาบ่ได้ โอ้ ฮังโคตรจัมโบ้เลยครับพี่น้อง
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
โอ้ย แม่จ้ะ ฮังนี้ใหญ่แฮงครับพี่น้อง คุ้มแฮง เป็นกิโลครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวบ่าวน้อยเอาให้เบิ่ง ครับพี่น้อง อุ้ย ฮังเดียวครับพี่น้องเอ้ย ฮังเดียวกันเดียว โอ้โห พี่น้อง แม่หลาย แม่หลาย โอ้โห นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวครับ มันมาแล้วครับ ฮังเพิ่นเอาบ่ถึงครับพี่น้อง บ่าวน้อยเลยมาแหย่ช่วงสุดท้ายครับเบิ่ง อู้ เดี๋ยวไปเอาหน่อย เอาแมวก่อน นี่ครับพี่น้อง ไปสูตรใหม่ครับ สูตรพัฒนาขึ้นมาอีกครับ มาหันบ่าวน้อยลองเบิ่ง เพิ่นไต่ขึ้นครับพี่น้อง แต่พอดีแดด นี่ครับ เพิ่นสิไต่ขึ้นใบไม้ครับ นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นไต่ขึ้นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน รอเบิ่งก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง เต็มถาดเลยครับ นี่ครับ ฝาถาดบ่าวน้อยกว้างเป็นศอกเลยนะครับนี่ ประมาณ 40 เซนครับ ฝาถาดนี่ นี่ครับ เต็มถาดเลยครับ เบิ่ง เบิ่งครับพี่ โอ้โหครับ ตัวนี้มันฮังใหญ่ครับพี่น้อง แม่เพิ่นก็บ่อยากออกครับ มันเกาะไข่เนาะครับ ไข่เพิ่นหลายนะครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยสิเทใส่กล่องให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้บ่าวน้อยไปแหย่มา ก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนที่บ่าวน้อยสิถ่าย พอดีบ่าวน้อยเห็นฮังใหญ่นะครับ บ่าวน้อยก็เลยถ่ายให้เบิ่งเลยครับ นี่ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยว โอ้โห เบิ่ง คือสิเต็มกล่องครับพี่น้อง คือสิบ่เบิดดอกครับ นี่ครับ กล่องนี่ก็น่าจะได้ประมาณโลกว่าครับพี่น้อง เอาละพี่น้อง ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมครับ ช่องบ่าวน้อยเนาะครับพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆครับ เอฟซีสู่ผู้คู่คนครับ สายเดินป่าครับ ตรงนี้บ่าวน้อยก็เลยว่าช่วงสุดท้ายครับนี่ บ่าวน้อยสิมาแหย่ช่วงสุดท้ายแล้ว จบฤดูกาลนี่บ่าวน้อยก็สิแหย่ เซาแหย่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ มันช่วงสุดท้าย เห็นแต่เพิ่นไปแหย่กัน บ่าวน้อยเลยมาบ่ลองเบิ่ง นี่ครับ เบิ่ง โอ้โห เต็มกล่องนี่ครับพี่น้องเอ้ย โลกว่า 2 โล ขอขอบคุณหลายๆครับ นี่ครับ ที่สู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามาเบิ่งช่องบ่าวน้อยครับ ช่วงสุดท้ายครับ เบิ่ง นี่ครับ ขนาดกล่องครับ เฮ้ย ใหญ่แฮงครับพี่น้อง ได้เต็มกล่องเลยครับ ประมาณโลกว่า 2 โลนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ ม่วนๆครับ มื้อนี้มันๆนำพร้อม
เอาละครับพี่น้อง หลังจากบ่าวน้อยไปแหย่มาได้หลายแล้ว นี่บ่าวน้อยก็ไปแหย่มาอีกอยู่ นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมเนาะ นี่ เอาละครับพี่น้อง ช่วงสุดท้ายบ่าวน้อยขอฝากนำนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวน้อยนะครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวน้อย ก็ซอยเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยนะครับ คลิปหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง นี่ก็เป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ที่บ่าวน้อยสิมาแหย่ไข่มดแดง ก็สิบ่ได้มาแหย่อีกแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นก็เริ่มมีแม่เป้งแม่หยังแล้วเนาะครับ ช่วงเข้าสู่หน้าฝนครับ ฝนดี ฝนตกดีก็อุดมสมบูรณ์ดีก็ไข่ใหญ่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่าวน้อยก็สิช่วงสุดท้ายแล้วล่ะ ที่บ่าวน้อยสิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการแหย่ไข่มดแดงเนาะครับ ส่วนท่านใดที่เข้ามาเบิ่งคลิป บ่ทันเห็นวิธีเอาแม่ออกก็กลับไปย้อนเบิ่งคลิปหลังๆในช่องบ่าวน้อยได้เด้อครับ พี่น้องฝากนำแหน่ครับ ไปครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ